สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูอ่างเก็บน้ำที่ไร้การดูแล อนาคตคงจะเหลือแต่ชื่อทุกคน อาจจะเหลือแค่ความทรงจำเพราะว่าที่ด้านข้างจะเป็นที่ส่วนบุคคลหมด หากมีคันกั้นน้ำแบ่งระหว่างที่ส่วนบุคคลกับอ่างเก็บน้ำก็ยังจะพอประชุมชาวบ้านให้มาช่วยกันดูแลได้ แต่ถ้าเป็นที่ส่วนบุคคลติดกับอ่างเก็บน้ำเลยแบบนี้ ยากที่ทุกคนจะสามัคคีกันทุกคน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นและหาลูกปูลูกปลามาปล่อย ยากเป็นเรื่องยากมากๆ คงต้องประชุมผู้ใหญ่บ้านใหม่ทุกคน คงต้องส่งเรื่องเข้าถึงผู้ใหญ่บ้านว่าเราจะแก้ไขยังไงได้ พอจะมีงบประมาณไหมที่จะมาช่วยกันดูแลตรงนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยเนี่ยไอ้แหนวัชพืชนี่ขึ้นเต็มไปหมดทุกคนทำอะไรแล้วถ้าทำคนเดียวมันก็ยากทุกคน ถ้าคนในหมู่บ้านไม่เอาด้วยก็เป็นเรื่องยากที่จะฟื้นฟูให้มันกลับคืนมาได้ถ้าส่วนตัวรู้สึกเสียดายมาก อ่างเก็บน้ำนี้เห็นมาตั้งแต่เกิด ตอนนี้ผมก็40จะ50อยู่แล้ว มีแต่แย่ลงกับแย่ลงทุกคน เคยไปดูที่เขาหมู่บ้านที่เขาสามัคคีกันทุกคน เขาจะมีคันคูรอบๆอ่างเก็บน้ำแยกระหว่างที่ส่วนบุคคลกับอ่างเก็บน้ำชัดเจน แล้วก็เขาก็จะแบ่งโซนเป็นโซนตกปลา แล้วก็หน้าปลาวางไข่เขาจะห้ามลงข่ายห้ามอะไรนะทุกคน ห้ามแหห้ามข่าย ถ้าโซนด้านหน้าเขาก็จะแบ่งเป็นโซนตกปลาถึงหน้าเวลา เวลาปล่อยลูกปูลูกปลา ทางเทศบาลเขาก็จะเอามาปล่อยให้ทุกปี ประจำทุกปี ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลาเล็กพันธุ์ปลาใหญ่ แต่นี่ดูแล้ว อนาคตมืดมนครับทุกคน ด้านในเมื่อก่อนวิวจะสวยมาก เห็นแล้วหดหู่ใจ คลิปวิดีโอก็จะมีประมาณนี้ทุกคน เอาไว้ คงต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านดู ว่าเราจะแก้ไขกันยังไงกับอ่างเก็บน้ำ พอจะฟื้นฟูมันได้ไหม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคน สวัสดีครับ